ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มัคคาใด ปฏิปทาใด ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นตัณหา เธอทั้งหลายจงเจริญมัคคานัน ปฏิปทานัน มัคคาและปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อความสิ้นตัณหาเป็นไฉน คือ โพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอุทายีได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โพชฌงค์เจ็ด อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นตัณหา ดูก่อนอุทายี ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหารักขตะหาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหารักขตะหาประมาณมิได้ ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหารักขตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหารักขตะหาประมาณไม่ได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญปีติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณมิได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณไม่ได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณไม่ได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณไม่ได้ไม่มีความเบียดเบียน เมื่อภิกษุนั้น เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันไพบูลย์ เป็นมหรคตะหาประมาณไม่ได้ไม่มีความเบียดเบียน ย่อมละตัณหาได้ เพราะละตัณหาได้จึงละกรรมได้ เพราะละกรรมได้จึงละทุกข์ได้ ดูก่อนอุทายี เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ ด้วยประการดังนี้แล